หากพูดถึงนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ใช้ชีวิตโลดแล่นอยู่ในวงการกว่า ยี่สิบ ปี หลายคนบอกว่าเธอเป็นเหมือนเจ้าหญิงที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง วันนี้เธอจะมาเปิดใจทุกเรื่องรวมทั้งตัวตนที่แท้จริงของเธอ คุณนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี The Attitude ของเราสัปดาห์นี้ค่ะ
คุณนาย คุณนายก็คุณนายนะ <laughs> วอร่าก็คือวรนุชค่ะ คนขยัน นาฏศิลป์เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ไม่อยากให้ใครลืมค่ะ
โหวันนี้อยู่กับซุปตานางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลยนะคะ ตัวจริงสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณแบบล้านที
ค่ะ ยินดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
ภาพลักษณ์เนี่ยคนก็คือจะรู้จักนุ่นแบบในฐานะนักแสดงนางเอกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งวันนี้อยากรู้มากเลยเพราะว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมาจับด้านธุรกิจเยอะขึ้น
คือต้องต้องมองที่จุดเป้าหมายของชีวิตก่อน คือนุ่นรู้สึกว่าชีวิตการเป็นนักแสดงอ่ะมันมีระยะเวลาของมัน
อืม
ซึ่งนุ่นไม่รู้ว่านุ่นจะ expire เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยนุ่นในอนาคตได้มันคือการทำธุรกิจ แต่ถามว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยนุ่นก็ไม่รู้ว่าธุรกิจอะไรที่ทำแล้วแล้วมันจะดี
อืม
แต่ก็อยากจะทำธุรกิจที่เราชอบ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยก็คืออันแรกเลยเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนรำชื่อนาฏกะ ครอบครัวคือพลังในการใช้ชีวิตค่ะ ความรักเกิดขึ้นทุกวัน ขาเตียงค่ะ ก็คือขาเตียง คนจะติดคำว่านุ่นตอสก็ดีแล้วนะคะ อย่าให้ติดคำว่าอื่นเลยค่ะ
ข่าวแบบเตียงหักมาเยอะเหมือนกัน พอได้ยินข่าวนี้รู้สึกไงบ้างคะ
เป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าวันหนึ่งจะต้องมีจริงๆ ก็ต้องมี สมมุติถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้น
อืม
เราก็คงไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ อย่างที่บอกว่านุ่นทำวันนี้ให้ดี นุ่นตอทำวันนี้ให้ดี ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้นุ่นตอดก็ยังดีอยู่ ถ้าทุกๆวันทำให้มันดีมันก็ยังดีไปทุกวันเรื่อยๆค่ะ
อืม
ถ้าวันไหนที่ยังให้เกียรติซึ่งกันและกันและยังเห็นค่าซึ่งกันและกันนุ่นก็เชื่อว่าก็ยังมีนุ่นมีตอดอยู่
ประทับใจอะไรในตัวคุณต๊อดคะ
ทุกอย่างค่ะ คือเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง
อืม
แล้วเขาก็ เป็นคนรักครอบครัว
อืม
รักคนรอบข้าง รอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขา เพื่อนเรา นี่เขาก็แบบรักหมดค่ะ
อืม
คติประจำใจ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดและทำอย่างมีสติ ผู้หญิงสวยในสายตานุ่น ต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ที่ดวงตาค่ะ ความสวยกับความรวย ขอเลือกทั้งสองอย่างได้ไหมอะ ธรรมะอยู่คู่กับคนไทย และก็อยากให้ทุกคนได้มีธรรมะอยู่ในใจ จะได้ใช้ชีวิต ได้ดี แล้วก็ถูกต้องค่ะ
คุณนุ่นเองเป็นคนชอบแบบทำบุญมากเห็นรูปไปไปไปวัดไปทำบุญบ่อยมากมาสนใจด้าน
อาจจะอาจจะซึมซับตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณแม่ก็พาไปทำบุญ พาไปสวดมนต์ตั้งแต่เด็ก ตอนที่นุ่นเรียนนาฏศิลป์อะไรเงี้ยค่ะ นุ่นก็จะได้สวดมนต์ในโบสถ์ เพราะว่าจะมีโบสถ์ที่ที่วังหน้าอยู่ค่ะ
ค่ะ อืม เรื่องไหนเป็นเรื่องหลักที่เราใช้ในชีวิตตลอด
อืม คือธรรมะบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน มันก็เหมือนกับสิ่งที่นุ่นเป็นอยู่
อืม อืม
ว่านุ่นอยากอยู่กับปัจจุบัน ทำให้ดีทำทุกอย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือมันอาจจะบวก ถ้าบวกก็ดีไปแต่ถ้าสมมุติว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันลบ
อืม
เราก็ต้องวาง เพราะเรายังต้องใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้ต่อๆไปด้วย
แสดงว่าเป็นคนที่ถ้าจะมีเรื่องอะไรร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเองคิดว่าเราสตรองพอแล้วก็อยู่กับมันได้ใช่ปะ
ก็คิดว่านะคะ คิดว่าคือทุกๆวันนุ่นเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง
อืม
เป็นทีมงาน หรือธุรกิจต่างๆ ก็ต้องมีหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่กับปัญหายังไงให้มีความสุข อยู่กับมันให้ได้ก็ค่อยๆแก้ไปเพราะมันเกิดขึ้นแล้วอะเราทำยังไงอะ
อืม
เราก็ต้องค่อยๆแก้
อืม
นางเอกก็ ไม่มีในชีวิตจริง ลำยองเป็นบทที่รักที่สุดบทหนึ่งค่ะ ดาวนินเป็นบทละครในดวงใจ แล้วก็เป็นบทที่รักมากเหมือนกันค่ะ คุณอุบลเป็นคนที่รักและรู้สึกเคารพ และรู้สึกว่าเราได้รู้จักกัน แล้วก็เหมือนแบบได้เคยเจอกันจริงๆค่ะ ข่าวลือก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือ แล้วก็อย่าทำให้ข่าวลือมันเป็นจริง
เคยเจอข่าวที่แบบแรงที่สุดเลยนะ สุดๆเลยที่เรารู้สึกว่ามันแย่มากๆ
ต้องบอกว่านุ่นเนี่ยโตมากับข่าว กับข่าวแล้วก็การทำงานของนักข่าวบันเทิงค่อนข้างหลากหลาย
แต่ข่าวลบไม่ค่อยมีนะ
คือก็อาจจะมีบ้างในแบบเป็นเด็กเสีย
มีด้วยเหรอ
มีซีดีโป๊คือเมื่อก่อนมันจะเป็นช่วงเป็นยุคยุคอะ
เออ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  อืม
เป็นยุคยุคแต่สิ่งเหล่านั้นมันก็ทำให้เราแบบแข็งแรงขึ้นมา เขารู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่เราอะ
อืม
เราจะไปกลัวทำไม เราจะไปโกรธทำไม
อืม
นุ่นเองนุ่นเรียนนิเทศมา
อืม
นุ่นรู้ว่าความต้องการของสื่อของนักข่าวคืออะไร คือเหมือนเขาทำหน้าที่เขา เขาเสนอข่าว บางครั้งมันอาจจะเป็นข่าวไม่ดี แต่ต้องการให้ข่าวดัง คือการแข่งขันของสื่อก็เยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ข่าวนี้มันดังขึ้นมาแต่สุดท้ายเราก็มาแก้ข่าว
อืม อืม
นี่คือเป็น step ของการทำงานบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็พอเข้าใจ ก็ไม่ได้มอง ไม่ได้โทษเขา ซึ่งข่าวพวกนี้วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
ก็มีข่าวคนอื่นที่แบบโหเขาโดนแย่กว่าเราเยอะ
อืม
ถ้าเรามองว่าเราแย่มากอะไรเงี้ย แล้วเราจะอยู่ยังไง เราจะยืนยังไง
อืม
<laughs> ไม่เคย แสนแซ่บที่สุดในชีวิตเนี่ยร้านอาหารแสนแซ่บค่ะ อีสานอร่อยค่ะ ก็แซ่บอยู่แล้วนะ หรอ มันมีหลายแบบนะนางเอกอะ
ทำมาทั้งหมดนับนับดูนี่เกือบสิบอย่าง อยากรู้ว่าพอเริ่มมาทางสายธุรกิจอะไรยากสุด
การทำธุรกิจทุกอย่างยากหมด แต่ถ้าเราไม่ได้เริ่มจากการเรียนรู้หรือไม่ได้เริ่มทำจริงๆเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อ
จากบทบาทของนักแสดงกว่า ยี่สิบ ปี มาวันนี้ก้าวไปสู่การทำธุรกิจ คุณนุ่นวรนุชนะคะ มีธุรกิจมากมายนับไม่ถ้วนที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ ไปดูกันดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นในการทำงาน การบริหารธุรกิจ แล้วก็เวลาจะคิดไอเดียต่างๆเนี่ย คุณนุ่นวรนุชเขาทำยังไงบ้างค่ะ เอาจนถึงวันนี้ค่ะ มีทั้งหมดกี่ธุรกิจแล้วเพราะว่าทำเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ ขอนึกก่อนนะคะ มันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆด้วยอ่ะมีโรงเรียนสอนรำนะคะ
<laughs> ค่ะ อันแรก
แล้วก็เคยทำรายการนะ
มีคอนโด เอาก็ทำรายการเองเหรอ
เคยทำรายการเป็นรายการสั้นๆ
หมายถึงเป็นผู้ผลิตรายการเหรอคะ
คือจริงๆมันต่อเนื่องจากนาฏกะค่ะ โรงเรียนสอนรำ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ย ทุกคนจะมีมีฝันว่าอยากโชว์อย่างแฟนต้ายูทูจะมีรำไทย
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ
อ่าอ่า
นุ่นจัดอยู่ประมาณ สองสาม ปี ก็คือเอาเด็กที่ชนะจากการประกวด สี่ภาคเนี่ยค่ะ ไปเผยแพร่ที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษถ่ายเป็นแบบวิดีโอแล้วก็เอามา on air ทางช่องด้วย
คือทำ production เอง
ใช่ใช่
อันนี้งานที่สอง ถัดมาจำได้ว่ามีคอนโดอ่ะ
ใช่ค่ะ คอนโดคอนโดเนี่ยทำมาประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว หกเจ็ดปี
ตอนนี้มีกี่ที่คะ
คือตอนนี้ก็มีที่เดียวค่ะ ชื่อว่า The Peace
อ
ลาดพืร้าว
ม
สิบห้า แต่ว่าจุดประสงค์ของการทำคอนโดเนี่ยเพราะต้องการให้พี่น้องอยู่ด้วยกัน คือเรามีพี่น้องเยอะ
อ๋อ
ห้า คน แต่ละคนก็เรียนตรงนั้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกัน เราก็อยากจะให้เป็นที่ที่แบบเออได้อยู่ด้วยกันจะได้ดูแลกันทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ที่ครอบครัวคืออยู่ที่คอนโดนี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ก็ไม่ได้อยู่ค่ะ มีร้านอาหารค่ะ แสนแซบตอนนี้มีประมาณ เจ็ด สาขา
อืม
แล้วก็มีแซบบาร์อยู่ตรงทองหล่อ
ร้านอาหารแล้วก็
ร้านอาหารตอนนี้ก็มีรถห้องน้ำรถห้องน้ำรถบ้าน
มี
รถห้องน้ำเนี่ยก็ให้บริการแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบงานอีเวนต์ มีกองละครบ้าง มีงานคอนเสิร์ต อะไรแบบเนี้ยค่ะ
รถบ้านด้วย
รถบ้านด้วย
เอาไอเดียนี้มาจากไหนอ่ะ
คือจริงๆไอเดียนี้เป็นของคุณต๊อด
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็มีคนทำเยอะมากขึ้น
อ่ะอันนี้อีกหนึ่งธุรกิจแล้วก็มีทำหมวกแล้วก็ทำแบรนด์ชุดเจ้าสาว
คือหมวกปานามาเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจที่ทำตอนว่าง ช่วงที่นุ่นเว้นจากละคร
มีเวลาว่างด้วยเหรอคะยังนึกไม่ออกว่าว่างตอนไหน
จริงๆ ตอนนั้นแบบเบรกละครไปหนึ่งปีค่ะ ก็เลยคิดว่าเออทำอะไรดี ก็เลยเออจริงๆหมวกเนี่ยเป็นคนชอบตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทำหมวกเราต้องทำยังไง
มีแบบบรรดาแฟนคลับเราที่แบบเขาเข้ามาอุดหนุนของเราไหม
มีค่ะ มีมีเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆแฟนคลับ พี่ๆแฟนคลับ
อ่า
หรือคนที่เขาชอบใช้จริงๆ ผู้จัดนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อที่นู่น
อืม ค่ะแล้วก็ทำชุดเจ้าสาวพี่เจี๊ยบ
อะทำกับคุณเจี๊ยบค่ะ พี่เจี๊ยบโสภินภา
ใช่ไหมคะ
คือชอบเดินทางทั้งคู่ และหลังๆเนี่ยคือไปไหนด้วยกันค่อนข้างบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ไปเจอชุดสวยๆอ่ะ แล้วก็แบบเอออยากทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงที่ไม่ได้ยุ่งมาก แต่ว่าความตั้งใจของเราเนี่ยเราตั้งใจเปิดเป็นแค่ซีซั่น ประมาณสมมุติกันยาตุลาก็จะเปิดอยู่สองเดือนให้คนได้เข้ามาดู
อืมอืม อืม
ถ้าอยากทำอยากทำอะไรที่เห็นคนแล้วมีความสุข ได้ฟังเรื่องราวของเขา ก็ได้ยิ้มเนอะได้รอยยิ้ม แต่ก็มีเรื่องแบบบางคนก็เกิดเรื่องลบๆบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างเช่นอะไรคะ
มามัดจำแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้แต่ง
เห็นว่ามีเรื่องของการสร้าง branding ที่จริงๆก็ปูทางมาเหมือนกันเพราะว่าใช้แบรนด์วอลละมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ผู้หญิงทุกคนนุ่นว่าสนใจเรื่องความสวยความงาม จริงๆเมื่อประมาณสัก แปดเก้า ปีที่แล้วนุ่นก็เคยมีเป็นหุ้นส่วนของบริษัทหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับพวกครีม
อืม
อาจจะไม่มีใครรู้ เคยมีความรู้มาบ้างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็คิดว่าเอออยากจะทำเอง
อืม
ต้องบอกว่า แปด ปีที่แล้วกับทุกวันนี้เนี่ยมันต่างกันมาก
อื
คือเมื่อก่อนกว่าจะทำแบรนด์อะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เงินค่อนข้างเป็นก้อนใหญ่
เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวเองอะ
แล้วก็รู้สึกว่าถูยถ้าเงินก้อนใหญ่ตอนนั้นเราก็เด็กเนอะเราก็แบบแล้วเราจะมีเงินจากไหนมาทำสิ่งที่ทำได้ก็คือการเก็บเงินเรื่อยๆก่อน
อืม อืม
สะสมแล้วก็การที่โลกมันเปลี่ยน condition ในการทำงานต่างๆมันก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยค่ะถ้านุ่นจะมีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเป็นของตัวเองเนี่ยจะใช้แบรนด์อะไร
อืม
ก็วอร่าก็มาจากวรนุช <laughs> ค่ะก็นี่แหละค่ะก็ก็
อืม
plan มาตลอดอย่างแรกคือจนถึงทุกวันนี้เนี่ยคนรู้จักแบรนด์หมวกนู่นคนรู้จักในเรื่องของอ่าชุดแต่งงานมันก็เหมือนเป็นแบบ คนก็รู้อยู่แล้วว่าวอร่าเนี่ยคือของนุ่นมันไม่ใช่แบรนด์ใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มทำให้คนเพิ่งเริ่มรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
แปลว่าเราตั้งใจไหมคะว่าแบบหลังจากนี้ถ้าเราจะมี Product อื่นๆออกมาเราก็ใช้แบรนด์นี้นี่แหละค่อยๆสร้างฐานเราไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ก็ใช้ชื่อเนี่ยค่ะ Under Brand Wara เลย
ตอนนี้ under brand Wora นี่มีอะไรบ้างมีหมวกมี
มีตัวเดียวเอาตอนนี้ค่ะมีหมวกแต่อันนั้นก็เรียกว่าเหมือนเป็นงานอดิเรกมันไม่ได้ทำจริงจังอะไรมาก
หมวก อืมอืม แสดงว่าถ้าหลักๆตอนนี้คือคือครีม
ใช่ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลหน้า
แล้วตัวสูตรผสมคือมันมันก็ค่อนข้าง sensitive เหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้คือคนทำเยอะมากเหมือนกันนะคะ
คือต้องบอกว่าเราจะทำยังไงให้วอร่าเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา อย่างแรกเลยนะคะ ชื่อหนึ่งคือคนก็รู้จักกันมากขึ้นแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนุ่น สิ่งที่เราจะทำเพื่อคนไทยเหมาะกับคนไทยคืออะไร เราก็เลยแบบพัฒนาสูตรครีม วอร่า Brightening Day and Overnight Cream เนี่ยมาสองปีเต็ม ก่อนที่จะออก
อืม
test ก่อนให้ อาร์ แอนด์ ดี ทำออกมาอ่ะยังไม่ชอบ อยากใส่อันนี้เพิ่ม อยากมีส่วนผสมของอันนี้เพิ่ม วัตถุดิบของเราที่เราเอามาส่วนใหญ่ก็นำเข้า อย่างกิกกะไว้อะค่ะ
อืม
ก็เป็นดอกไม้เจ็ดชนิดที่นึกว่าใครๆก็รู้จักที่มาจากเทือกเขาแอลป์
อืม
แล้วก็ยังมีพวกไข่มุกจากอเมริกา มีโสม มีทับทิมจากประเทศฝรั่งเศส ทำให้ประสิทธิภาพของ ingredient ส่วนผสมของเราเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ถ้าใครได้อ่านข้างหลังว่าส่วนผสมของเราคืออะไรบ้างเนี่ยจะรู้เลยว่าเราอ่ะใช้ของดีจริงๆ แต่ครีมของนุ่นเนี่ยจะไม่ใช่ครีมที่วันหนึ่งรู้ผล สองวันเห็นผล คือการใส่สารอะไรต่างๆ เพราะอย่างตอนนี้เองนุ่นเองก็ได้ได้รับเอกสารจากการตรวจสอบจาก เอส จี เอส มาแล้วว่าเราปลอดสารสเตียรอยด์ คืออีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกทุกๆคนให้เป็นวิทยาทานมาก เพราะว่าลูกค้าหลายคนผิวติดสเตียรอยด์
อืม
ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เยอะจนต่อเนื่องยาว แต่อยากจะบอกว่าให้ลูกค้ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของนุ่นว่านุ่นไม่มีสารสเตียรอยด์
ทำมาทั้งหมดนับนับดูนี่เกือบสิบอย่าง อยากรู้ว่าพอเริ่มมาทางสายธุรกิจอะไรยากสุด
<laughs> การทำธุรกิจทุกอย่างยากหมด การที่เราเล่นละครเนี่ยเราเอาตัวเองเป็นโมเดลในการทำงาน เราไม่ต้องออกทุนอะไร เราใช้ตัวเองเป็นทุน แต่การทำธุรกิจเนี่ยมันใช้เงินอะ
อืม
<laughs> มันใช้เงินเก็บของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าขั้นตอนไหนที่มันยากคือการดีลกับคนกับทีมงานหรือการทำการตลาด
ทุกอย่างยากหมด ทุกอย่างยากหมด
อืม
แต่ก็อย่ามองว่ายากทั้งหมด แต่ถ้าเราไม่ได้เริ่มจากการเรียนรู้หรือไม่ได้เริ่มทำจริงๆเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อ สมมตินุ่นก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง นุ่นรู้แต่แค่วันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้วันนี้เราก็ควรทำให้ดีที่สุด หรือสิ่งที่เราควรจะต้องทำในวันพรุ่งนี้คือรู้แค่นี้ค่ะ เอาจริงๆ
ดารามาทำธุรกิจเคยมีใครมาสบประมาทไหมมาดูถูกไหมว่าอุ๊ยจะไปได้ไหมเป็นดาราถนัดแสดงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีคนจะชอบบอกว่ารวยแล้วทำไมถึงมาทำธุรกิจทำไมไม่อยู่เฉยๆไม่ดีกว่าหรอ
อืม เออ ทำไมยังต้องทำอีกตั้งเยอะแยะ เออ
คือนุ่นจะบอกว่านุ่นก็เห็นคนรวยๆทุกคนก็ทำงานหมด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
อืม
คืออย่างคุณพ่อคุณตอดเองเนี่ยก็ก็มีอายุมากขึ้นก็ยังทำอยู่นุ่นเห็นทุกคนทำงาน
ก็ยังทำงานอยู่
แล้วนุ่นก็รู้สึกว่านุ่นทำงานตั้งแต่ตอนอายุสิบหก ก็ยังอยากทำงาน คือนุ่นเองก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล
อืม
มีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องที่เรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอยู่สบาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือทำงาน แล้วก็เป็นคนชอบท่องเที่ยว
อืม
ท่องเที่ยวทีก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากทำงาน
ใช้แล้วต้องหาบ้าง
ต้องหาด้วยไม่ใช่แบบทุกอย่าง แล้วก็แบบใช้ไปใช้ไปมันก็หมดค่ะ
ส่วนใหญ่จะแบบคนจะถามเยอะมากทำไมถึงยังไม่มีน้องสักที
ยังไม่เบื่อใช่ปะ
คนถามคนถามบ่อยมากเลยใช่ป่ะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ ใครที่บอกว่าลูกเนี่ยคือโซ่ทองคล้องใจอะไรเงี้ยนุ่นมองว่ามันมันไม่ใช่ อย่าเอาคำว่าลูกมาอ้าง
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือการที่ก้าวออกมาเป็นนักแสดงอิสระทำให้ชีวิตของคุณนุ่นวรนุชเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างและที่สำคัญค่ะเรื่องของชีวิตรักการใช้ชีวิตคู่ก็เป็นอีกเรื่องที่หลายคนอยากรู้ไม่แพ้กัน ตอนนี้ถือว่าเป็นนักแสดงอิสระ
เต็มตัวค่ะใช่รับงานได้ทุกที่
เต็มตัวเลยกี่ปี กี่ปีแล้วคะปี
น่าจะประมาณสี่ปีค่ะ
แล้วตอนที่สังกัดอยู่ที่ช่องเจ็ดอันนั้นกี่ปีคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าปี
สิบห้าปี
แต่พอมาเป็นนักแสดงอิสระบทแรกค่ะเป็นแบบสาวขี้เมาอ่ะลำยองใช่ไหม
ใช่ทองเนื้อเก้าค่ะ
แอบถามว่าตอนที่ต้องรับบทนี้ต้องไปถามครอบครัวไหมว่า ต้องไปขอเขาไหมหรือว่า
คุยค่ะคุยค่ะคุยไม่ได้เรียกว่าขอคือสุดท้ายทุกอย่างเองเนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินใจของนุ่น
อืม แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องภาพลักษณ์อะไรแบบนี้ที่คนก็อาจจะสงสัยว่าทางบ้านจะโอเคไหม
คือนุ่นเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรปฏิเสธก็คือบทอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเองหรือบทที่คิดว่าเล่นแล้วท้าทายบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวว่าจะเล่นละครเรื่องนี้ข่าวก็ลบมาตลอดคือลบแบบคนก็จะมองว่าจะเล่นได้หรอเล่นได้ไหม
อืม อ๋ออ๋อ
ภาพเราดูคุณนายภาพเราดูจริงๆนุ่นก็ไม่ได้เป็นคุณนายนุ่นก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่นุ่นทำนุ่นก็ไม่ได้สนใจคำเหล่านั้นหรือคนจะไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่า
อืมอืม อืม
นุ่นเคยเล่นละครที่เป็นเหมือนรีเมคเนี่ยก็หลายเรื่องค่ะอย่างแม่อายสะอื้น
อืม
ก็รีเมคจากหนังมาก่อนหลายๆเรื่องก็มีก็รู้สึกว่าคนละยุคคนละสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเปรียบเทียบกันไม่ได้
อืม
แล้วก็การนำเสนอของผู้กำกับแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนยังไงเราก็รักษาคุณภาพงานเราให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนใหญ่จะแบบคนจะถามเยอะมาก ทำไมถึงยังไม่มีน้องสักที
ยังไม่เบื่อใช่ไหม
คนถามคนถามบ่อยมากเลยใช่ป่ะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
อ้าวแต่ต้องถามเพราะว่าเผื่อบางทีความคิดอาจจะเปลี่ยนอาจจะแบบเออกำลังมีกำลังพยายามอยู่หรือเปล่า
คือ คือตอนนี้นุ่นมองว่าความสุขในชีวิตของนุ่นเนี่ยนุ่นก็มีมาก
อืม
คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาด อะไรไปตอนนี้หน้าที่ของนุ่นที่นุ่นทำอยู่ทำธุรกิจนุ่นเล่นละครคุณต๊อดเองคุณต๊อดก็ทำงานออฟฟิศนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักแข่งรถเขาก็จะใช้เวลาในส่วนนี้ก็หมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเออชีวิตเราก็มีความสุขแล้วแล้วก็นุ่นก็มองว่าใครที่บอกว่าลูกเนี่ยคือโซ่ทองคล้องใจอะไรเงี้ยนุ่นมองว่ามันมันไม่ใช่ถ้าวันหนึ่งจะต้องแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนุ่นมองว่าเป็นเรื่องปกติอย่าเอาคำว่าลูกมาอ้างเพราะว่าก็มีรุ่นพี่มีคนหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะที่เขามีลูกกันแล้วเขาก็แล้วเขาก็เลิกกัน
อืม อืม
มันก็เลยไม่ใช่แบบบทสรุปว่าเฮ้ยมันต้องมีต้องมีจะได้รักกันตลอดไปอะไรเงี้ย
อืม เวลาสื่อเขาถามเรื่องนี้เยอะๆอะตอนเขามี feedback ยังไงบ้างคะ
ไม่มีค่ะไม่มีใครไปถามตอนเลยเนี่ย <laughs> นุ่นตอบอยู่คนเดียว
จริงเหรอแต่ว่าเขาพอเห็นข่าวบ้างไหมว่าโอ้คนถามเรื่องนี้เยอะจังแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เห็นค่ะเห็นค่ะ ชินค่ะชิน
อืม
จริงๆขอบคุณมากกว่าขอบคุณที่เขาอยากเห็นน่ะเขาอยากเห็นเขาให้ความสนใจที่เขายังรักและคอยเป็นห่วงอยู่เสมอ
อืม อืม มีความโรแมนติกตะมุตะมิกันยังไงบ้างอ่ะ
ตะมุตะมิไหมเหรอ
อืม
<laughs> คือ
<laughs>
คือนึกว่าแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคุยกันเสียงสองเสียงสามบ้างอะไรเป็นปกติ
เออ ยังไงยังไงอ่ะ
ก็
เรียกเรียกตอนว่าอะไร
เรียกปิติค่ะเรียกปิติ
อ๋อเรียกปิติ เรียกปิติเรียกเรียกนุ่นว่าอะไร
เรียกคุณวอ
เรียกคุณวอเหรอขายแบบ
ใช่
branding มากเลยนะเนี่ย
แต่เรียกมาก่อนนี้แล้วไม่ได้ว่ามาทำแบรนด์แล้วมาเรียกค่ะ
เออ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  เคยมีแบบขัดใจกันงอนกัน
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าไม่มีเรื่องทะเลาะกัน สมมุติรับปากเราว่าจะพาไปซื้อของข้างนอก เขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวพาไป สุดท้ายก็ไม่ไป
ไม่ว่าง
เราก็ไปเอง เราก็จะคอยกัดเขาตลอดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็จะงอนแล้วเขางอง
เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องแบบ
อืม ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก
ร้ายแรงอะไรใหญ่โต
คิดว่าอะไรสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
นอกจากคนสองคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของครอบครัวและคนรอบข้างของทั้งคู่เหมือนกัน คือนุ่นโชคดีค่ะที่มีคุณพ่อคุณแม่สามีที่ดี คุณพ่อคุณแม่นุ่นก็ดีเพื่อนๆรอบๆข้างทุกคนดีหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในในคนแวดล้อมดีๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีพลังงานบวกไปด้วย
อืม อืม มีคนถามเยอะไหม ทำไมไม่ค่อยลงรูปคู่ใน ไอ จี เลยอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
เขาไม่ชอบถ่ายค่ะ
เอาไปถึงว่าคุณต้อยไม่ชอบถ่ายรูป
คุณตอนไม่ชอบถ่ายรูปค่ะ
เวลาว่างๆทำอะไร
เขาไม่ชอบถ่ายรูปกับนุ่นน่ะ
แปลว่าอะไร
<laughs> อาจจะถ่ายกับเด็ก อาจจะถ่ายกับหลานถ่ายอะไรแต่เขาไม่ได้ชอบถ่าย
อ๋อ แล้วเราชอบถ่ายกับเขาไหม
ก็เฉยๆค่ะ
ยังไงก็ได้
<laughs> ไงก็ได้ หรือบางทีก็แบบเคยไปเคยไปเที่ยวแล้วก็แบบอ่ะขอถ่ายรูปรูปนึงอะไรเงี้ย
เออ
ดูเหมือนเด็กอะต้องแบบมีข้อแลกเปลี่ยนแบบรูปเดียวรูปเดียวนางก็จะนับอ่ะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ผู้ชายไง ผู้หญิงจะชอบถ่ายรูป ชอบลงรูปอะไรมากกว่าอยู่แล้ว
เราก็ลงรูปของเราไปค่ะ
อืมเราเป็นหญิงไทยนะคะ อยากรู้ว่าเรามีเวลาในการดูแลสามีอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ก็อยู่เฉยๆค่ะ คุณต๊อดทำอาหาร
ให้เขาดูแลเรา
ใช่ เพราะว่านุ่นไม่ทำไม่ชอบทำไม่ใช่แค่นุ่นอยากทานของเขานะคะ
เอ้า อ๋อ
แล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็อยากทำเขาทำน้ำเงี้ยวเป็นทำอาหารฝรั่งก็เป็นทำอาหารจีนก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ กลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายดูแลเรามากกว่าปะ
คือเราก็ดูแลอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบอ่ะเมื่อวานอย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะอ่ะอยากไปเดินเล่น
อ๋อ
อยากไปทานอาหารข้างนอกเนี่ยก็พาไป แต่จริงๆก็จะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกไปไหนกัน เขาก็จะไปออกกำลังกาย
อืม
ส่วนเราเองก็ดูแลเรื่องภายในบ้านมากกว่าของใช้รอเข้าซูเปอร์อันไหนหมด
อืม
ชอบแบบไหนไม่ชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความแม่บ้านบ้างนิดนึง
อะไรแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยทำเพราะว่าพี่สาวคอยดูแลให้
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องทำใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ต้องมาทำเองบ้าง เคยมีช่วงแย่ๆในชีวิตไหม
อืม แย่ๆสำหรับนุ่นนุ่นว่ามันไม่มีแต่ถามว่าเหนื่อยไหมกับกับชีวิตมันก็มีบ้างเพราะว่าทำงานเนี่ยตอนตอนเด็กๆเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีละครสต็อก
อืม อืมถ่ายไปออนไปป่ะ
หมายความว่า วันนี้ถ่ายถึงเช้าบางทีก็บางวันก็ไม่รู้ตัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงชีวิตที่สนุกมากแล้วก็มีความสุขเหมือนกัน
เออเออเออ อืม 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 อันนี้ถือว่าเป็นช่วงชีวิต
มันทำให้เราได้แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม สุดท้ายแล้วค่ะ ความสุขของนุ่นวรนุชวันนี้คืออะไรคะ
ก็คือการที่ได้เป็นนุ่นวรนุช ทุกวันนี้เป็นคนที่ มีครอบครัวที่ดี มีสามีที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีแฟนคลับที่น่ารัก แล้วก็มีคนที่รักเรา แล้วก็ขอบคุณความปรารถนาดีทุกอย่างที่ทุกคนส่งมาให้ค่ะ
อืม วันนี้ขอบคุณนุ่นวรนุชมากเลยนะคะได้เห็นทั้งมุมมองในการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นตัวตนมากยิ่งขึ้น รอดูผลงานต่อๆไปว่าจะมีเรื่องอะไรแซ่บๆให้ดูอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จากเด็กสาวนักเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ธรรมดาคนหนึ่ง ก้าวมาสู่การเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย อยู่ในวงการมากว่า ยี่สิบ ปี เธอก็ยังคงเป็นที่รักของแฟนๆละครชาวไทย เป็นตัวอย่างที่ดีและก็ตั้งใจทำดีในทุกๆวัน ทำให้กวางไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมวันนี้ชีวิตของคุณนุ่นวรนุชถึงเพียบพร้อมไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยทีเดียว และนี่คือ The Attitude ของเราสัปดาห์นี้ คุณนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีค่ะ